สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงชะตาส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าหากใครที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเกิดในวันใดนะครับ เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้นจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดนะครับ ว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ ในการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์นะครับที่จะเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาในเรื่องงาน การทำงานการทำสิ่งต่างๆ มักจะมีเรื่องให้คนเกิดวันอังคารนั้นเกิดความกังวลใจเกิดความไม่สบายใจ หรือว่ามีอุปสรรคปัญหาที่บั่นทอนกำลังใจของคนเกิดวันอังคารก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นแล้วความกังวลใจต่างๆนี้เรียกได้ว่าจะส่งผลถึงสภาพจิตใจของคนเกิดวันอังคารนะครับ คนเกิดวันอังคารเองจะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆด้วยจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ จึงจะผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนั่นเอง ในดวงชะตาการงานต้องบอกว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ แม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหาอยู่บ้างในเรื่องงาน แต่ก็จะเป็นอุปสรรคปัญหาที่สร้างความกังวลใจ แต่จริงๆแล้วคนเกิดวันอังคารนั้นสามารถที่จะรับมือได้แล้วก็จัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้อยู่แล้ว รวมถึงการที่คนเกิดวันอังคารเองมีเกณฑ์ที่จะมีตัวช่วยในเรื่องงานนะครับ ก็คือมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ มีคนเข้ามาให้การสนับสนุนคนเกิดวันอังคารในเรื่องของการทำงานนั่นเองครับ ในการแก้ไขปัญหาในการจัดการกับปัญหาต่างๆนะครับ ถ้าเป็น สุภาพบุรุษเนี่ยต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีสุภาพสตรีเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องงาน แต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็จะมีสุภาพบุรุษเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเพศตรงข้ามครับที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ที่ต้องเผชิญในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้นั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารครับไพ่แปดเหรียญจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารนั้น มีเกณฑ์ที่จะพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน การเข้ามาของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์ที่จะพบกับนะครับ จังหวะชีวิตที่ดี จังหวะชีวิตที่จะพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพนะครับ สิ่งสำคัญครับคือพรสวรรค์ความสามารถพิเศษ หรือว่าศักยภาพของคนเกิดวันอังคารนะครับ จะเป็นสิ่งที่นำพาเอาโอกาสดีๆเหล่านี้เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันอังคารครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นจะได้ปลดปล่อยศักยภาพได้ปลดปล่อยความสามารถที่ตัวเองนั้นมีผ่านโอกาสต่างๆที่เข้ามานั่นเอง จะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามา จะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานเข้ามา ส่วนใครที่ทำงานอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญนะครับ หรือว่าได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ ได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ บางคนอาจจะต้องเจอกับช่วงเวลาที่ต้องไปทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถนัด หรือว่าจับงานสองงานทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้นะครับ เอาละครับ เอาใจช่วยคนเกิดวันอังคารนะครับ ให้ไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆก็ตาม ก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้ด้วยดี มีชัยชนะเหนือปัญหาครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับ มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารครับยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ไพ่เดอะสตาร์นะครับ จะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารว่าการเงินดี การเงินจะคล่องตัว มีเกณฑ์ที่จะมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือนะครับ การเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ดี คนค้าขายการเงินจะดีขึ้น คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการเงินก็จะคล่องตัวหมุนเงินได้คล่องตัวดีนะครับไม่มีติดขัดคนทั่วไปก็เช่นเดียวกันนะครับการเงินก็คล่องตัวดีแล้วก็มีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าไพ่อัศวินแห่งคทานั้นจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสในเรื่องเงินผ่านเข้ามาในเรื่องของการเดินทางการเดินทางจะนำพาเอาโอกาสนำพาเอาการพบเจอกับช่องทางหรือว่าโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดวันอังคารนะครับยิ่งเดินทางยิ่งมีโอกาสยิ่งมี โอกาสได้เห็นช่องทางยิ่งมีโอกาสได้มองเห็นนะครับโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้คนเกิดวันอังคารจะมีโอกาสที่ดีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดหรือช่องทางที่ไม่คาดฝันมาก่อนครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะมองเห็นโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองการหาอาชีพเสริมการสร้างรายได้เสริมในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้คนเกิดวันอังคารมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาเพิ่มเติมนอกเหนือจากรายได้หลักที่มีอยู่ครับเอาล่ะครับดวงชะตาการเงินนะครับเมื่อพูดถึงดวงชะตาการเงินเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของโชคลาภนะครับดวงโชคลาภก็มีดวงโชคลาภที่ดีนะครับเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดอะไรนะครับการเงินที่มาจากการเสี่ยงโชคดีไม่น้อยหน้าการเงินที่มาจากการทำงานหรือมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะครับเรียกได้ว่าเสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดอะไรก็ดูให้พอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับคนเกิดวันอังคารครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ไพ่ The Empress จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารไปในทิศทางที่ดีนะครับถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าจะรู้สึกสบายใจในความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์นั้นดำเนินไปในทิศทางที่ดีนะครับความสัมพันธ์การคบหาดูใจกันนั้นพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีครับมีความสุขมีความสบายใจ ในการคบหาดูใจกันนั่นเองนะครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่เกิดความสุขความสบายใจความอบอุ่นใจแล้วก็เรียกได้ว่าปัญหาใดๆที่เคยเผชิญหรือว่าเคยมีความกังวลใจใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับมีความสุขมีความสบายใจมากขึ้นมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับส่วนคนที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดาต้องบอกว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ กันยายนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีในเรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของคนเกิดวันอังคารในสถานะต่างๆครับรวมถึงสถานะคนโสดด้วยนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับในครั้งนี้จะมีคนเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นรู้สึกเหมือนกับว่าได้เจอคนที่ชอบได้เจอคนที่ใช่ได้เจอคนที่ใจนั้นตามหาครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอังคารนั้นไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใดๆก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ด้วยดีมีความสุขมีความสบายใจในทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ